First blood. Dragon and Slayer. Double kill. Triple kill. An enemy has been defeated. Bloodbath. Dominating. Double. Legendary.
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ ก็จะรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง CJ Channel นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น ROV อีกแล้วนะครับผมทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่ที่ห่างหายไปจากเกม ROV นานมากๆนะครับผม ตอนนี้เขาปรับโมเดลมาใหม่นะแบบหอมแห้งแรงน้อยมากนะผมวันนี้เราก็อยู่กับฮีโร่ fighter assassin นะครับผม Zephys นั่นเองนะครับ ร่างฮาโลวีนนะ ก็นะ มันต้องบอกว่า Zephys นี่ไม่ค่อยมีคนเล่นจริงๆนะครับผมถึงจะปรับมาแล้วก็เถอะนะ แต่ถามว่ามันเอามาเล่นได้มันเล่นได้นะครับผมแต่ว่า ถ้าเอาไป off คงจะไม่ได้นะครับผมเอามาฟาร์มป่าดีกว่านะ เอาแบบเน้นเน้นแบบ damage ไปเลยนะผม ก็เซตที่ชอบนะผมจะเป็นเซตขวานนะครับผม จะเน้นถึกหน่อยนะทำจังหวะนะ ถ้าเกิดฆ่าได้ก็ฆ่านะทุกคน เอามันเวทอ่ะเอ้ย ยูมันเวทนะ ซื้อไว้นานแล้วนะผมร่างเนี้ย ร่างฮาโลวีนนะครับผมซื้อไว้ตั้งแต่ตอนเกมมันเปิดใหม่ๆนู่นน่ะ ตอนกิจกรรมฮาโลวีนปีแรกๆนะครับผมร่างเนี้ยนะ พร้อมกับร่างล้อเลี้ยวนะร่างเนี้ย เอามาเล่นหน่อยนะ เมื่อก่อนนี้ยอมรับว่า ตอนเกมเปิดใหม่ๆผมก็เล่นแต่ Zephys นี่แหละ เล่นไม่เป็นหรอกนะ ก็เล่นเพื่อนให้เปิดก็เปิดนะครับผม แต่ตอนนี้พอ rank คอนแล้วก็เริ่มเล่นเป็นก็ เอามาเล่นได้นะผมเล่น rank กด5คนก็ เล่นได้สบายนะ มั้งนะถ้าเกิดเราไม่โดนแบบตัวจับตัวอะไรที่มันขัดเราได้นะผม แต่ว่า ulti Zephys มันต้องพยายามให้โดนนะครับผมมันไม่ได้ล็อกเป้าเหมือนซานิสนะ ข้างบนเอามันเอาแล้วนะ เล่นเปล่า รอครับรอ ดูดเลือดแล้วก็แทงครับผมนาคอโดนครับจังหวะนี้เก็บ2นี่เป็นไงดูดเลือด เอาล่ะเอาล่ะยืนนิ่ง ยืนนิ่งเฉย นั่นแหละ โดน stun ไอ้นี่นะ ไอชื่อว่าอะไรนะ โตโร่อ่ะโตโร่แหละ ครับแล้วก็นะ มัน Zephys นะผม skill ของมันนะครับผม skill หนึ่งเป็น skill พุ่งไปข้างหน้านะผมแล้วก็แทงนะผมพุ่งเสร็จปุ๊บจะแทงเลยนะ แล้วมันสามารถผ่านกำแพงผ่านอะไรได้ไว้หนีได้นะผมเอาไว้ไล่ล่าได้นะส่วน skill สองนะผมเป็น skill แทงเหมือนเรียวมะนะผมแต่ว่าไม่หนักเท่าเรียวมะนะ มีความสามารถเหมือนกับ ulti ของเรียวมะนะครับผมคือดูดเลือดหรือว่าเด้งเลือดนะครับผมแต่เรียวมะเนี่ยมันดูดเลือดเลยนะอันนี้มันก็จะออกแบบเด้งเลือดหน่อยนะผมทำให้ตัวมันเหมือนมันถึกขึ้นนะ ส่วน ulti นี่เอาไว้เปิดนะครับผมจะสร้างความเสียหายแบบติดช็อตนะ ได้มุมแล้วก็
An enemy has been defeated.
แตกดีครับ แล้วทำไมผมไม่ได้
An enemy has been defeated.
ไม่ได้เฉย นี่เห็นไหมมันจะดูดเลือดนิดนึงนะ โดดเลยโหไม่โดนนะ โดนหรือเปล่าทำไมมันไม่ลอยอะไรเงี้ย ธรรมดามันต้องตัวลอยนะผมลอยแล้วเราก็ใช้ท่าหนึ่งแทงอีกรอบได้นะ
Follow me, and we will prevail.
โดนดันกลางเฉย ใจเย็นพี่นา อย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันยังไม่รู้ยังไม่นี่เลย ยังไม่4 นาทีเลยพี่นาเล่นแล้วอะ อ้าวสังหารคลองไปละ เล่นป่า ถ้าไม่มีถ้าเกิดเพื่อนไม่บอกให้ไปเอาพวก ออกซิทีฟนี่แทบจะไม่เอาเลยนะ เล่นกับเพื่อนนี่เพื่อนเพื่อนต้องคอยบอกนะผมเอาเอ้ย เอาคองหน่อยเอามังกรเอาคองหน่อยเอามังกรหน่อยนะผม ไม่รู้เพื่อนยังเรียกคองอยู่หรือเปล่าแต่ผมยังเรียกคองอยู่นะ ถึงมันจะชื่อดักสเลเยอร์ก็ตามนะผมก็ยังเรียกคองอยู่นะ เอาได้นะ เรียบร้อยค่า2นะครับผม เจออิซาดังเงะของเซฟิตเข้าไปนะ ได้นะ โดดจากหน้าไปเลย ตายโอ้โหแรงจริงครับ โอ้นี่กดแรงจริงปะเนี่ยทำไมปาไป80แล้วเนี่ย เอานี่กันนะวะแทงอะ โดดใส่แม่งเลยเอาโอ้โหเขาตายด้วย โอชิวจัดเลยเขาตายต่างหาก โอ้หนียังไวนะคอส ตัวในการเล่นเซฟิตคร่าวๆมันประมาณนี้ผมมัน ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะเพื่อนเพื่อนแต่ว่า ต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงนะครับผม เพราะว่าท่าสี่มันเป็นท่าที่ต้องเอาไว้ให้โดนนะผมถ้าเกิดจะฆ่านะ ถ้าไม่โดนนี่คือเหี้ยวเลยนะโดดเข้าไปตายได้เลยนะเพื่อน แต่มันดีหน่อยแหละที่มันไม่มีแทงเอ้ยที่มันไม่มีตัวจับนะ ถ้ามันมีตัวจับเราอาจจะไม่รอดเราอาจจะเปิดแล้วเราก็ตายเลยอะไรประมาณนี้นะ เอาแก้วเหรอ แทงฝั่งนู้นขยันใช้อันติจังเลย นาคอสก็จะลอยแต่กลางอย่างเดียวเลยเนาะ ซ้ายลอยได้เรานี่ เอาเข้าจริงก็หนีฮะ มาแล้วเราได้เวลาหลอกหลอนแล้ว คิดว่านายจะรอดไหมล่ะคิกซี่นายไม่รอดหรอกนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะแทงไปอีกหนึ่งทีตายเลยครับ อันตีโดนมีใช้แบบครึ่งทุกคนจริงๆ ถ้าเกิดจะเปิดด้วย skill 1 skill 2นะเปิดด้วย ulti ดีกว่าเพื่อนๆเอาแบบ stun เอาเปล่าเปล่า โดดใส่แล้วโดดใส่แล้วเอาลำแล้วไง ลำแล้วไงตายอยู่ดี นาคอส ยังพิวอยู่นะยังพิวอยู่นะถ้าเกิดแดบผิดกลับมามันตายนาคอส ไล่เลยไล่เลย เอาให้แบบป่าเขาไม่ต้องเล่นเลยนะครับผม
I bring truth.
นำแล้วต้องนำให้สุดนะครับผมเพื่อนๆอย่าไปปล่อยให้เขามีของนะจบได้ก็ต้องรีบจบนะครับผมเล่นแรงนะ บางทีการที่เราไปปล่อยให้เขาเล่นมากๆนี่แพ้ได้นะครับผมเขามีของเขาเกิดนะ เขาก็แค่รอเวลาเกิดพอพร้อมๆกับเรานะครับผม อะไรอะ อะไรอะ เกลียดอะไรพวกกู
An enemy has been defeated. Your team has destroyed
บางทีเขาก็แบบรอเวลาเกิดอยู่นะผมเพราะว่า ทีมถ้าเกิดทีมต่างคนต่างเกิดนะครับผมยังไงมันก็มีโอกาสที่จะสูสีกลับมาสู้กันนะ เพราะฉะนั้นเราจบได้เราก็ควรจะจบนะครับทุกคน ไม่ต้องปล่อยให้เขาเล่น แล้วก็เกี่ยวกับ solo rank นะครับผม ผมคนหนึ่งนะผมที่ไม่เอาเลยนะไม่โซโล่นะถ้าเกิดเล่นก็จะจับ5นะ ผมรู้สึกว่าการที่เราไป solo rank มัน เล่นยากครับผมว่ามันไม่มีใครรู้ใจเรานะ เราไปเล่นก็เหมือนเราเล่นคนเดียวนะครับผมถ้าเกิดไม่มีใครโชว์เลยทีมนั้นก็แพ้นะครับผม คือพูดง่ายเลยว่าถ้า solo rank นี่ใครโชว์มากกว่าเท่ากับชนะนะผมคิดอย่างนี้นะ ผมเลยไม่อยากกด rank นะ เพราะผมก็ไม่ได้โชว์โหดอะไรขนาดนั้นนะเพื่อนๆเรามีโอกาสพลาดได้นะผมแพ้ได้พลาดได้นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นคนเดียวไม่ได้นะครับผมทุกคนก็เข้าใจนะผมทุกคนก็สามารถเล่นคนเดียวได้นะ บางตาจะเจอ roam ดีบางตาจะ carry ดีบางตาจะ mage ดี หรือบางตาป่าจะไม่ได้เรื่องก็ได้นะทุกคน มีปัจจัยหลายอย่างนะครับ แต่ผมนี่ไม่เอาอ่ะ ผมกด rank นี่ผมจับ5อย่างเดียวนะ ไล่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 หนียังไวเลย
Your tower has been destroyed.
ก็นะครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะผมที่ยัง กดติดตามอยู่นะครับผมกดติดตามกด subscribe ให้ผมแล้วไปอยู่ข้างในทำไมเนี่ยตายไปเนี่ยออกได้ไหมเนี่ยออกได้เว้ย โดดเพลินไปหน่อยนะเอาเขาไม่ตายนะ หาจังหวะแล้วก็แทงเข้าไป เอาเวลาฟอริโนเด้งเลือดเด้งเลือดโอ้โหหนี เอาเขาจริงหนีฮะฟอริโนใจเย็นดิ มาอย่างเราอะใจเย็นๆจะเอาเขาอย่างเดียวเลยดูสาดยับเลย อาลี
Your team has destroyed
ก็ไม่มีใครตีป้อมจากเถื่อ เมดตีไม่ไหวเนาะ ผมไม่เข้าไปก็ไม่ได้ป้อมหรอกเนาะ แทงมาสาแทงให้
Destroyed a tower.
แต่ตอนนี้ดูน่าจะชิลแล้วล่ะครับถ้าเกิดไม่ผิดพลาดอาจจะ ถ้าเกิดไม่ผิดพลาดจริงนะเราชนะแล้วแต่ถ้าเกิดว่าพลาดก็อาจจะแพ้ได้ ตอนนี้ผมก็สามารถยืนค้ำให้เพื่อนๆได้แล้วนะ หิวเกินไปเปล่าวะบางทีมันหิวเกินไป เราอะ พอหมดใจแล้วมันพอของมันมีแล้วใจมันมาทุกคนเนี่ย จริงๆผมก็ไม่แนะนำให้เล่นนะอยู่คนเดียวไม่ควรเปิดนะ เราตายไปเราอาจจะทำเป็นภาระให้เพื่อนได้นะโอโดน ล้าง เทลซอย กาลีโซนเทลซอย การที่เรามี skill play สูงมันดีนะครับผม แต่ว่าเราไม่ได้เล่นคนเดียวนะทุกคนอย่าลืมนะ ROV เราเล่นกัน5คนนะครับ ไม่มีตาไหนที่คนคนนั้นจะเล่นออกทุกตาหรอกนะ ไม่ว่าคุณจะเก่งมาจากไหนก็ตามนะ เอาแล้วก็พูดถึงเรื่องโทรศัพท์กันหน่อยนะครับผม ไหนๆก็คุยยาวมาขนาดนี้แล้ว เพราะนั้นผมโทรศัพท์ที่ผมใช้นะผมจะเป็นโทรศัพท์มือถือ POCO X3 Pro นะครับผม มีคลิปเอาลงแล้วนะครับผมเกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์นะ ที่ผมบอกว่าเอาไปตัดต่อเอาไป render เอาไปลงคลิปเอาไว้ตัดคลิปไว้ตัดรูปของผมใช้เครื่องนี้เครื่องเดียวนะครับผมถ้าเพื่อนๆฟังกันถึงตอนนี้นะ นี่เราตาย นี่เราโอ้โห ทีเราก็เถื่อนกันเกินไปเอาล่ะเอาล่ะ ยังไงล่ะไงล่ะโดดใส่อีกทีแทงอีกที ตายของแท้ไม่มีใครตีป้อมตายของแท้เดี๋ยวครับรออะไรเล่า โอ้โห จบไปซะเพื่อนไป จบได้ไหมเนี่ย
Has destroyed a tower.
จบไม่ได้แล้วเขาเคลียร์เลนออกมาแล้ว โอ้โหกาลี ดีนะโพเดนยังไม่แรงแต่โอ้เรียบร้อย โดนบอกกาลีตายเฉยนะทุกคน ตอนนี้เราก็คิวไปทั้งหมดกี่ตัว10ตัวนะครับผมตาย1แล้วก็ช่วยเพื่อน6นะ เอาตะกี้เราพูดถึงเรื่องโทรศัพท์นะผมถ้าเกิดเพื่อนๆฟังถึงตอนนี้นะครับผม คือผมใช้โทรศัพท์เครื่องนี้นะผมทำแทบทุกอย่างเลยนะ ทุกอย่างจริงๆอะ ทั้งตัดต่อทั้ง render ทั้งอัพคลิปทั้งตัดภาพนะผมเครื่องนี้ทำเครื่องเดียวเลยนะ อาจจะสอนเพื่อนๆไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเพื่อนๆถ้าเกิดใช้รุ่นผมก็คงเข้าใจนะ โปรแกรม KineMaster ถ้าเพื่อนๆใช้เพื่อนๆก็จะเข้าใจนะครับ ตายโหเบามากเลยอะ เบาหมายถึงแบบเลือดเขามันเบามากเลยมันตายง่ายเกินนะ แทงไปโอ้โหตาย มันง่ายจังเลย ตายอีกปะเนี่ยโอ้โหตายอีกโอ้โหเขาเล่นตายอีก หมดตี้ฮะ จบป้อมไป เริ่มสงสารกันละ เอาปลา นี่ไงเรานี่ไงเรา เอาอยู่ในป้อมคนเดียวเฉย เอาวะ ตีคลิปก่อนตีคลิปก่อน สวย
Super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
โดดใส่ โดดใส่โอ้โห จบดีกว่า แจ่มครับผม ก็นะครับการเล่นเซฟิตมันก็ง่ายๆนะผมประมาณนี้เลยนะครับผมเล่นแบบ เดินเดินแทงแทง ulti นะครับผมเพื่อนๆจะเปิดด้วย ulti ก็ได้จะเปิดด้วยท่าหนึ่งก็ได้นะครับผมท่าสองมันเด้งเลือดนะ แล้วแต่จังหวะไหนนะครับผม มันก็ยังไม่ตายไปจากเกม ROV หรอกนะแต่ว่ามันไม่ค่อยมีคนเล่นนะผมก็เลยเอามาเล่นสักหน่อยนะกันนะสวยงามฮะ5ดาวก็ไปแล้วนะผม MVP ด้วย นี่เราเซฟิตล่างฮาโลวีนโอ้โหโคตรหล่อนะผมโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะผมสวัสดีครับ